I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy.
เอาละครับหลังจากที่ช่วงแรกนะครับเราคุยกันเรื่องของสาระความรู้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์กันไปเต็มที่นะมาถึงช่วงนี้มาคุยกันเรื่องสบายๆบ้าง
ครับ ครับ อือฮึ
ครับ
นะ
เรื่องอะไรอะ
พอลตาย
อะไรฮะ
ฮะ
พอลตาย
เอาไอ้ด่ากู
พอลตาย
อะไรฮะ
พอลตาย
พอ
พอลปลาหมึกพอลนะ
อ๋อผมฟังเป็นพ่อ ฮะ
พอลตายครับ
ตายไปแล้ว
ฮะ
ตายแล้วนะ
คือเขาเรียกว่านะวงจรชีวิตของ
ปลาหมึก
ปลาหมึกนี่มันจะไม่ยาวเหมือนพวกเต่าทะเลพวกอะไร
กี่ปีนะพี่บอก3 ปีเต็มที่4 ปี
3 ปีเหรอ
ประมาณนั้น
3-4 ปี
อืม
ประมาณ 3-4 ปี
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ไปละ
นะครับพอนี่คือชื่อของปลาหมึกยักษ์
ครับ
นะครับเป็นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับ
octopus
อ่า
นะครับหรือถ้าจะเรียกให้น่ารักก็จะเรียกว่า
yeah
octopus
อืม
นะครับอันนี้เรื่องจริง
ถ้าออก
ไม่ใช่ละ
ออกจริงฮะ
จริงจริง
ถ้าพุซซี่นี่มันจะไม่ใช่นะ พุซซี่นี่มันไม่
ออกโตพุสสิ
ได้มีเป็นมือแปดเก้ามือมันจะ
เอาจริงๆนี่
ไม่มีอะไรครับ
เป็นแฉกแฉกแยกแยกแล้วอันนี้อีกเป็นอีกพัน
ฮะ
ต้องมีทำท่าด้วย
หนึ่งแล้วฮะ มันอีกพันหนึ่งแล้วฮะ
อันนั้นไม่ใช่พันธุ์ปลาหมึกแล้วครับ
ฮะ
พี่ไอ้พอลนี่คือใช่พันธุ์ที่เขาถูกเอามากินหนวดที่เรากินกับซูชินี่ไหม
ถูกต้อง อาหารญี่ปุ่นอย่างนั้น
หรอ
ใช่ไหม
ปลาหมึก
อันนั้น
เอานั่นนี่คือพอลเหรอ
ยักษ์ไง
octopus นะครับ
อืม
นะ
แต่เวลาเราเรียกแมวเห็นไหมมาผีฝรั่งเรียกแมวถ้าไปอยู่อังกฤษ
ใช่
pussy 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 pussy
ทำไมผู้หญิงเดินมาเต็มเลยครับเวลาเรียกว่า
ไม่ใช่แมวแมวแมว
ถ้าเรียกหมาถ้าเรียกหมา
doggy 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 doggy
<laughs>
doggy doggy doggy
ถ้ามาสองตัว
นะครับ doggy pussy pussy
ตัวอะไรครับแล้วตัวอะไรจะมาพี่
นะครับอ่ะเมื่อกี้คุณมาผีอะไรนะคือปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึก ครับ
จริงแล้วมันเนี่ยมันก็ อะไรอ่ะก็เหมือนที่เรารับประทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยที่เอามาจิ้ม วาซาบินะ
อร่อยนะ
ที่กินกับซาเซโมะเนี่ยมันอร่อย
ซาซิมิฮะ
วาซามิเนี่ยนะครับอร่อย
นี่
ครับ
มากเลย
ครับ
นะฮะที่กินมันซาซิมิเป็นกินดิบๆนะครับต้ม
ครับ ครับ
อร่อยนะสดๆไม่ต้อง
นิดนึง ครับ
ให้สุกมากอ่ะ
ครับ
หรือปิ้งก็ปิ้งไม่ต้องสุกมากอร่อยเวลากินแล้วมันจะเหนียวเหนียวแบบ
ครับ ผมเคยเห็นในรูปตาม Forward Mail คือจะมี
ยุ่นยุ่น
ครับ
การนำซูชิมาวางบน
อ๋อผู้หญิง
ร่างกายผู้หญิง
ครับผม
แล้วกินนะ
เคยลองไหมฮะแบบนั้น
โอ้โหใครไปลองได้ไงอย่างนั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ราคา
อ๋
อ่า
แพง
อ
มันไม่ได้แพงที่อาหารอันนั้นแพงที่นางแบบ
มันมีจริงไหมพี่มันมีจริงไหม
ใช่
มันมีจริงใช่ไหม
น่าจะมีนะ
อืมถ้ามีอย่างเงี้ยผมก็สู้นะถ้ามีเงินอ่ะสู้นะ
น่าจะมีนะ แล้วถ้าเขาวางอยู่แล้วเราเอาตะเกียบไปจิ้มแล้วเราไปหนีบเป็นไข่หอยเม่นขึ้นมา จะทำยังไงครับ
เอ้ยในเมนูที่มาเสิร์ฟไม่มีนะฮะ
ฮะ มีซูชินี่จะมีไข่หอยเม่นแพงด้วย
เหมือนสังขยาใช่ไหม
สังขยา ถ้าเราไปหนีบแล้วมันจะอยู่ในหอยเม่นอ่ะคุณแม่เคยเห็นหอยเม่นไหม
เออ
เคยเห็นนะฮะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
อืมมันแบบว่า
กลมๆแล้วก็จะ
ดำดำ
กลม
มีหนาม
ดำดำฟูฟ
ใช่มีหนาม
ู
มีขน
ฟูๆออกมา นะครับ
อย่างนั้นคงไม่น่าครับผมก็กินอยู่สองที่อะ
ครับ <laughs> ตอนนี้
ทำไมตอนนั้นมันมีสองจุดอะ
ก็มันเหมือนกันไงมีสองจุด
เอาสองจุด
แค่นี้
แล้วตรงกลางไม่เอาตรงนั้น
ตรงกลางไม่เอาไม่เอามีพวกผักพวกอะไร
ไม่ ครับ
พี่
คุณแมวเพชรนี่ ไอ้จุดนั้นเนี่ยนะคือมันเป็นคือเวลารับประทานปลาหมึกพอเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นตุ่มๆเห็นไหม
อืม
หนวดมันเนี่ยมันจะเป็น
เออ
ตุ่มขึ้นมา
กินแล้วอร่อย
มันเอาไว้อะไรนะคุณเรา
คือเขา แปะเหมือนกระจกใช่ไหมตัว
แปะมันกระจก
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะพี่เหมือนตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวที่แตะกระจกใช่ไหมที่ดูดอะตัวดูดกระจก
อ่าเนี่ยพวกนักวิทยาศาสตร์มันจะเอาปลาหมึกเอาขาตุ๊กแกอะไรไปทำเลียนแบบนะเพื่อที่จะให้เกาะผนังอะไรได้เลียนแบบธรรมชาติ
มันเป็นสุญญากาศ ครับ ถ้า ปลาหมึกยักษ์นี่ก็มีอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
นะครับคือ ปลาหมึกสาย
อืมหมายถึงชื่อไทย
ปลาหมึกสาย ชื่อไทย
อืม
นะครับมีคนเคยถามผมรู้ว่าทำไมมันถึงเรียกว่าปลาหมึกสาย
อ๋อ
เออทำไมฮะ
ทำไมฮะ
ผมบอกเอ๊ะทำไมพี่มันหากินตอนสายหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่ก็หนวดมันเป็นสาย
ครับ อืม
คือประเทศไทยในเวลาเรียกปลาหมึกเนี่ยจะเรียกตามลักษณะกายภาพ
อ๋อ
อืม
อย่างเช่นปลาหมึกกล้วย
คือเหมือนกล้วย
ปลาหมึกกระดองเห็นไหม
อืม
นะครับแต่คุณแมวเพชรนี่ก็เคยเป็นแมวเพชรแมวปลาหมึกเหมือนกัน
อืม
ได้ข่าวเป็นยังไงตอนนั้น
ก็
ฮะ
มีสาวๆถ้าเกิดว่ากลุ่มเมื่อไหร่มีสาวๆปุ๊บไม่ว่าใครทั้งนั้นนะ
กลุ่ม ฮะ
ติ่งปลาหมึก
เอาติ่งปลาหมึก
อืม
อันนี้คือก่อนติ่งเหลือมแบบอะไรนะ
มาก่อนติ่งปลาหมึกก่อนแล้วต
ฮะเอาติ่งปลาหมึกิ่ก่อน
งเหลืองนี่มันจะต้องค่อยๆไหลแบบ
ฮะ
ตามสไตล์
แล้วดูท่าไหล โอ้โหพลิ้วมาก
ติ่งเหลือมติ่งเหลือม
นะฮะ
ติ่งปลาหมึกติ่งเหลือม
คือโอ้โหเป็นปลาหมึกเนี่ยเป็น
เออ
แล้วไปเจอคู่แข่งจิมมี่หลามฮะ
ปลาหมึกก่อนฮะ จิมมี่หลาม
เป็นไงครับ
เขาก็
เหนือกว่า
สไตล์เดียวกับผม
อ๋อ
เรานั้นปรากฏร้านเหล้าไม่เหลือใครเหลือติ่งเหลืองกับจิมมี่หลามนั่งอยู่สองคน
ฮะเลยเหลือมกันไป
เขาเป็นเกย์ฮะเขามาไซส์ผมมาอะไรเออโดนหนวดโดนอะไรโอ้โหโคตรเซ็งเลยอะ
อ๋อเหรออ๋อเขาเป็นเกย์เหรอ เหรอ โอ้โหตายกันพอดี
ติ่งเหลืองกับจิมมี่หลามนะปะทะกัน
นะ
ทุเรศมากอะ
เปาที่ชอบมากเลยติ่งเหลืองกับจิมมี่หลามเนี่ยแล้วเคยมีสลับมือไหมสลับมือ
ต่อชอบ สลับมือไงฮะ
สลับมือแบบเวลา พวกนักการเมืองเวลาเขาถ่ายภาพไปไงเขาทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ย
ประชุมโอเปก
เอาเอาชั่วโมงเปกเขาจะทำอย่างเงี้ยมีเคยมีไหมเคยมี
อ๋อใช่เออใช่ใช่เออ ไม่มี
อาเซียน
สลับมือ
ไม่มีไม่มี
อาเซียน
ฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับสลับมือ
นะฮะ
เผลอๆเขาก็ดูอยู่เนี่ยพี่จิมมี่เนี่ย
เอาเข้าเป็นรุ่นพี่ด้วยพี่จิม
พี่พี่จิมมี่
มี่นะ
ฮะ
ก็ว่ากันไป นะก็ขอแสดงความเสียใจต่อปลาหมึกพอด้วย
เป็นปลาหมึกสัญชาติอังกฤษเกิดที่วีมัส นะฮะ
เมืองวีมัส
แล้วก็ไปเติบโตที่
ฮันโนเวอร์
โอเบอร์เฮาเซน
เยอรมัน
โอเวอร์เฮาเซน
วัวเส้น
พูดผิด
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีอนุสรณ์สถานให้แฟนๆไปรำลึกด้วย
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวนะ
อนุสาวรีย์ปลาหมึกพอ นะครับเป็นปลาหมึกเขาเรียกว่าปลาหมึกทำนายที่แม่นยำที่สุดตั้งแต่ในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ เทพมาก
ใช่
นะครับ
นะฮะในฟุตบอลโลกเนี่ย7 นัดไม่ผิดเลย
ปลาหมึกเทพพยากรณ์แล้วก็ย้อนกลับไปในยูโรอีกใช่ไหม
ผิดนัดเดียวมั้งตอนยูโรนัดหรือสองนัด
นะ อ๋อมิน่าเขามาตั้งแต่ยูโรแล้วก็มาถึงมาโลกนี่คง่อายุไขมากแล้วนะ
ใช ต้องตั้งแต่ยูโร
เขาบอกเต็มที่ 3 หรือ4
ก็เลยตายไป
2008
ปีฮะ
เลยนะครับ
อืม ทีเนี้ยอยากจะทราบว่าซากศพ เราเรียกว่าซากศพป่ะหรือว่าซากอะไร <laughs>
ก็ได้
จะเอาไปทำอะไรฮะ
ฝังก่อนฮะ
ร่างของปลาบึกทอง
ไปกินหรือว่าต้องไปฝังเขา
เขาฝังก่อนครับ
เขาคง
คงกินไม่ลงอะนะ
เขาไม่กินเขาไม่กินเขาไม่กิน
ไม่ทานแล้วนะเขาไม่กินหรอกนะครับ
เขาไม่กิน
นะก็
ถ้ากินนี่คงใจร้ายนะดูนะ
เสียชีวิตไปแล้วนะส่วนบ้านเรานะครับก็ตอนนี้ หลายพื้นที่ในประเทศไทยก็
ครับ
โดนอุทกภัย นะครับ
เต็มเลย กรุงเทพนี่ต้องพยายามกันเต็มที่เลยนะฮะเขาจะมี คันกั้นไว้เนี่ย 2.5 เมตรทุกอย่าง
เอากระสอบมากั้นเลยเพราะกลัวเขาน้ำเขาปล่อยมาเนี่ยกลัวจะหลากลงมาตอนนี้ถึงปทุมถึงนนทบุรีแล้ว
ใช่ ถ้าถึงกรุงเทพถ้าเข้ามากรุงเทพปุ๊บเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจพังเลยนะฮะ
ครับ โอ้เมื่อก่อนเวลาน้ำท่วมผมอยู่กรุงเทพนะชอบมากไม่อยากให้น้ำลด
ใช่
มันสนุก
มีปลา มีอะไรมีปลาขึ้นเลยนะกระมัง
แล้วก็เอากระมังลงไปเล่นอะไรเงี้ย
สมัยคุณปาบูเป็นเด็กนี่น้ำท่วมขนาดไหนฮะ
โอ้ท่วมนี่ อย่างต่ำๆนี่ต้องมีครึ่งแข้งมีครึ่งเข่าถึงเข่าแต่ผมยังรู้ที่มันสูงว่าถ้าสูงยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ย มันจะเอากระมังไปลอยได้
อืมใช่ใช่ไหม
ปลามันจะเยอะกว่า
ถ้าเราว่าต่ำๆเราไปกระมังมันขูดพื้นเนี่ยฮะ
กระมังขูดพื้น
แล้วยิ่งสูงๆเวลาผู้หญิงเดินเขาก็จะถลก ผ้าถุงถลกอะไรสูงขึ้น
ฮะ เพราะว่ามันมีโรคไง
อืม
เชื้อราในร่มผ้าหรือฮ่องกงฟู้ดอะไรอย่างนี้เรื่องโรคน้ำกัดเท้า
ถูกต้อง ใช่ ถูก
นะครับแล้วถ้าผู้หญิงเนี่ย ไม่เอาทำอย่างที่คุณแมวเพชรบอกเนี่ย
ครับ
ลงไปเนี่ยคุณแมวผี
ครับ
มันจะหมกมันจะหมักไว้แล้วกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นยังไงคุณแมวเพชรถ้ามันหมัก
ใช่ กลิ่นมันจะคล้ายๆข้อไก่อะฮะเคยทานไหมไอ้ส้มๆนะ
ฮะ ความข้อไก่
หยิบมาดมนะฮะ
ทอด
แหนมข้อไก่ครับ
นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อไก่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแท่งๆอ่ะคล้ายๆกุริโกะแต่ว่าเป็นสีส้มๆอ่ะ
อ๋อขนมขาไก่
ขาไก่
ข้อไก่บ้านป้าแกดิ
ขาไก่
อ๋อเขาเรียกขนมขาไก่
นะฮะ ฮะ
คุณซื้อขนมขาไก่มาอย่าเพิ่งกินนะฮะ
ครับอ๋อดมก่อน
เอามาดมก่อน
กลิ่นมันจะแบบอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ99%เลยฮะ
เหม็นเค็มๆนะ
กินแบบนั้นน่ะนั่นน่ะใช่เลยกินแบบ
เค็มๆอาจจะเค็ม
นี่ใช่100%เลยบางทีบางกลิ่นนี่แบบเหมือนถอดแบบมาเลย
ๆครับ แล้วคุณแม่นี่รู้ไหมว่าดมบ่อย ดมไอ้นมขาไก่นี่ตลอดเลย
ถูกต้องนะดมขนมขาไก่
แล้วก็ไปเปรียบเทียบตอนไหน
เปรียบเทียบตอนซุกฮะ
คือใช้ภาษาไทยคำเดียวสั้นๆเลยว่า
ซุก
สุกนะฮะ โอเคนะก็ ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาพูดกันเรื่องน้ำท่วมกันต่อสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นปัญหาของบ้านเมือง
ครับ
ครับ
นะพักกันสักครู่เดียวครับ
ปัญหาใหญ่มากเลย ครับ
I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy.